เอาละฮะก็สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKOMIMI วันนี้ผมจะมา spoil อนิเมะ Elfen Lied หรือสาวกลายพันธุ์เป็นการ์ตูนแนวเลือดสาดดราม่าหนักๆเผื่อใครไม่ชอบดูแนวนี้แต่อยากรู้เนื้อเรื่อง ผมจะเป็นคนเล่าให้เอง แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติม หรือ TrueWallet ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย โอเค เข้าเรื่อง เริ่มเรื่องมาที่ห้องทดลองห้องหนึ่ง มีผู้หญิงได้ทำการฆ่าพนักงานได้อย่างเลือดเย็น ด้วยพลังบางอย่าง แม้กระทั่งปืนก็ไม่สามารถต่อกรกับเธอได้ เธอได้หยิบกุญแจและออกจากห้องนั้นไปอย่างช้าๆ ไม่ว่าใครมาขวางเธอก็ถูกฆ่าโดยการตัดแขนตัดขาทั้งนั้น เธอยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ ระหว่างทางก็ฆ่าผู้คนไปด้วย จนไปพบกับหัวหน้าวิจัยชื่อคุรามะ พร้อมกับกองทัพ ในช่วงนี้เองก็ได้มีพนักงานถือถ้วยกาแฟลื่นล้มซะงั้น มนุษย์ทดลองก็ยังคงฆ่าไม่เลือกอยู่ดี ไม่ว่าเขาจะนิสัยดียังไงก็ตาม คุรามะสั่งให้ยิงทันที แต่ก็ตามเคย เธอจัดการได้หมด แต่ไว้ชีวิตคุรามะ เธอได้เดินไปถึงข้างนอกแล้ว แต่ทว่าก็มีมือสไนเปอร์ส่องยิงที่หัว และหมวกที่มนุษย์ทดลองใส่นั้นมันหนามากซะจนกระสุนเจาะไม่เข้าเลย แต่ก็ทำให้เธอบาดเจ็บที่หัวและร่วงทะเลไป ตัดมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อยูกะ เธอกำลังเดินไปที่ไหนสักที่ จนไปเจอเพื่อนที่ชื่อว่าโคตะ ทั้งสองได้เรียนมหาลัยเดียวกัน และพูดเรื่องความหลังอยู่นิดหน่อย จนฝ่ายหญิงชวนไปดูที่ทะเล และพูดคุยเรื่องน้องสาวคานาเอะที่ป่วยตายไป และระหว่างที่พระเอกนึกถึงน้องสาวก็ได้มีหญิงสาวปริศนายืนอยู่ตรงหน้า โดยไม่ได้ใส่ชุดอะไรไว้เลย เมื่อหญิงสาวปริศนาได้สติ เธอได้แต่พูดว่านิว แล้ววิ่งจนหน้าขมำร้องไห้เหมือนเด็กก็ไม่ผิด ยูกะเลยขอเสื้อโคตะมาใส่ให้เธอแทน ยูกะได้สังเกตอะไรบางอย่างบนหัวเธอเหมือนเขายังไงอย่างนั้น พอโคตะเข้าไปดูใกล้ๆ มันทำให้เขานึกถึงอดีตชวนผวาในวัยเด็กทันที ยูกะเลยถามโคตะให้หญิงสาวปริศนาไปอยู่บ้านเขาด้วยได้ไหม เพราะที่นั่นเคยเป็นโรงแรมที่ปิดกิจการไปแล้ว น่าจะอาศัยอยู่ได้ เมื่อพวกเขามาถึงโคตะมัวแต่สนใจนาฬิกาที่พังอยู่ หญิงสาวปริศนาก็ทำหน้าแปลกๆเหมือนปวดเยี่ยว เธอได้แต่พูดนิว นิวใส่ยูกะอย่างนั้น จนโคตะตั้งชื่อให้เธอว่านิว ตัดมาที่ช่วงกินข้าว ยูกะสงสัยว่าจริงๆแล้วเธอมาจากที่ไหนกันแน่ การกระทำทุกอย่างของเธอนั้นเหมือนเด็กไปหมด กลับมาที่หัวหน้าคุรามะ เขาได้สั่งให้ฆ่าลูซี่ที่หนีไป โดยใช้หน่วย เอส เอ ดี และคนหนึ่งในหน่วยนั้นที่ชื่อบันโด มีนิสัยที่เถื่อนมาก เขาทำร้ายแม้กระทั่งเด็กสาวผู้หญิง ยิงตัวประกันขณะที่ฝึกอยู่ กลับมาที่โคตะต่อ เขาได้หยิบเปลือกหอยที่น้องเก็บให้ในสมัยเด็ก พร้อมเล่าเรื่องการป่วยตายของน้องไปด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย นิวเห็นโคตะเศร้าก็หยิบเปลือกหอยนั้นมาหักทันที จนโคตะโมโหตะคอกใส่ไล่ออกไปซะ พอนิวออกจากบ้านไปยูกะก็บอกโคตะว่า บางที อาจจะเป็นเพราะว่าโคตะทำหน้าเศร้าที่หยิบเปลือกหอยนั้นมาก็ได้ และยูกะก็ออกไปตามหานิวข้างนอกตัดมาที่หน่วย เอส เอ ดี ได้เดินทางมายังเมืองที่โคตะอยู่ ภารกิจคือการฆ่าลูซี่ที่มีอาวุธมองไม่เห็นรัศมีค่าคือสองเมตร พอบันโดได้รับคำสั่งเขาก็ขอโดดร่มไปลุยภารกิจทันที ตัดมาที่นิวเธอได้หนีมาหาเปลือกหอยที่ชายหาดเพื่อให้โคตะหายโกรธ ส่วนโคตะตอนนี้ก็ขอออกไปตามหาบ้าง แต่ทว่าได้มีตำรวจสองนายมาถามหาคนหาย คนนั้นมีใบหน้าคล้ายนิวก็ไม่ผิด เขาตอบโกหกไป พวกตำรวจก็ไม่ตอบอะไรแล้วจากไป โคตะจึงรีบวิ่งออกไปทันที ตัดมาที่ทหารบันโด เขาได้เดินสำรวจริมชายหาดจนไปเจอนิวเข้า ส่วนโคตะก็เจอด้วยเช่นกัน เขาได้กางร่มกันฝนให้ และชวนกลับบ้าน ในช่วงนี้เองทหารบันโดที่อยู่ด้านหลังได้เอาสันปืนกระแทกไปที่คอโคตะอย่างแรง โคตะก็ยังคงลุกวิ่งหนีต่อไป แต่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดี ยูกะเธอได้ตามหาคนหายที่ป้อมตำรวจ แต่อยู่ๆเธอก็นึกขึ้นได้ว่านิวอาจจะไปหาเปลือกหอยก็ได้ เลยวิ่งไปจนเจอโคตะที่สลบอยู่ ส่วนพวกทหารก็พานิวไปที่ไหนสักที่ ลูกน้องบันโดได้โทรแจ้งศูนย์ให้ทราบตำแหน่งคาดว่าเป็นลูซี่ แต่ทว่าบันโดทุบลูกน้องตัวเองซะงั้น เหตุเพราะว่าตัวเขาอาจจะหมดสนุกกับลูซี่แค่นั้นเองพี่แกก็ซ้อมนิวไปเรื่อยๆจนสลบแล้วสั่งลูกน้องให้ฆ่าทิ้งซะ ลูกน้องก็ทำตามคำสั่งนั่นแหละ ผลสรุปกลายเป็นว่าเมื่อนิวสลบไปตัวลูซี่ก็ตื่นมาแทน เลยฆ่าลูกน้องอย่างเลือดเย็นรายต่อไปเป็นบันโด ผลสุดท้ายตัวบันโดเองได้สูญเสียแขนขวากับตาสองข้างไป เด็กสาวไร้บ้านที่อยู่บริเวณนั้นได้เจอบันโดดิ้นทุรนทุราย เลยปฐมพยาบาลให้แล้ววิ่งไปตามรถพยาบาล กลับมาอีกทีตัวบันโดนั้นได้หายไปแล้วตัดมาที่โคตะนอนอยู่โรงพยาบาลได้มีตำรวจสองนายคนเดิมมาถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโคตะรายงานไปว่ามีทหารมาทำร้ายและโมเมไปอีกว่ามีพยานอีกคนเป็นหญิงสาวผมสั้นอวบๆตำรวจก็ทำท่าไม่สนใจแล้วสั่งให้โคตะลืมๆเรื่องนั้นไปซะ หลังจากนั้นโคตะก็ได้กลับบ้านเขาได้ไปเจอนิวร้องไห้อยู่หน้าบ้านพอดียูกะเองก็กลับบ้านเช่นกันเธอได้นึกถึงช่วงที่เธอได้บอกลาโคตะในสมัยเด็กๆแล้วให้แท็กซี่หันรถกลับไปเธอได้เปิดห้องมาเห็นโคตะกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นิวพอดีเจ้าตัวกลับเข้าใจผิดคิดว่าทั้งสองจะมีอะไรกันเลยหนีกลับบ้านซะเลยแต่ก่อนจะไปเธอถามจำเรื่องในวันเทศกาลวัยเด็กได้ไหมโคตะตอบกลับไปมันเกี่ยวอะไรด้วยเหรอตอบไปแบบนี้ก็โดนตบไปตามระเบียบตัดมาที่ศูนย์วิจัยหัวหน้าคุรามะได้สั่งให้ใช้ตัวทดลองหมายเลขเจ็ดชื่อนานาจัดการลูซี่แทนหน่วย เอส เอ ดี แล้วตัวนานาเองเรียกคุรามะว่าป้าป๋าเพราะเขาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของนานาเสมอไม่ว่าจะถูกทดลองหนักขนาดไหนก็ตามคุรามะได้มอบภารกิจให้เธอจัดการคนที่เป็นดิโคนิอุสเหมือนนานาดิโคนิอุสก็คือพวกมีพลังมือใสๆความเร็วแสงตัดได้ทุกอย่างนั่นเองเมื่อนานาได้รับความคาดหวังจากพ่อแบบนี้ทำให้เธอมีกำลังใจสู้มาก มาดูโคตะหลังโดนตบกันต่อตอนนี้โคตะได้เป็นหวัดซะแล้วเนื่องจากเขายืนตากฝนข้างนอกหนำซ้ำยังโดนทำร้ายอีกนิวไม่รู้จะทำยังไงจะช่วยโคตะได้จนยูกะมาพอดีเลยได้เธอมาช่วยดูแลโคตะตอบคำถามเรื่องงานเทศกาลที่ยูกะตบว่าในวันเทศกาลเขาจำอะไรไม่ได้ในช่วงนั้นพ่อก็ดันมาตายด้วยอุบัติเหตุส่วนคานาเอะก็ดันมาป่วยตายด้วยยูกะก็รู้สึกแปลกใจกับความทรงจำโคตะมากเธอเลยตอบไปในวันนั้นพ่อของโคตะกับคานาเอะกลับบ้านด้วยกันนี่เธอพูดเสียงเบามากจนโคตะไม่ได้ยินเลยตัดมาที่ศูนย์วิจัยบันโดได้ถูกนำตัวมารักษาที่นี่แล้วคุรามะก็อธิบายเรื่องพลังลักษณะต่างๆของดิโคนิอุสให้ฟังและพวกนี้จะทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ด้วยหลังจากพูดคุยกันเสร็จคุรามะก็ได้ส่งตัวนานาให้ไปทำภารกิจหาตัวลูซี่พร้อมให้เน็กไทตัวเองไปด้วยกลับมาที่บ้านโคตะต่อในตอนนี้โคตะได้หายจากการเป็นหวัดแล้วส่วนยูกะออกไปซื้อของข้างนอกในเวลาเดียวกันได้มีเด็กสาวไร้บ้านเอาล่มที่ยูกะทิ้งไว้ในคืนที่โคตะสลบมาคืนโคตะเลยเชิญเข้ามาบ้านถามถึงเหตุการณ์ในวันนั้นและยูกะก็มาถึงพอดีส่วนนิวที่ถูบ้านนอกห้องอยู่เธอมัวแต่สนใจกล่องดนตรีจนล้มหัวกระแทกพื้นจนได้พวกโคตะก็ออกมาดูสถานการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้เองลูซี่ได้ตื่นจากตัวนิวแล้วเธอได้หันหลังไปพยายามจะฆ่าโคตะแต่เธอกลับนึกถึงหน้าโคตะตอนเด็กที่พูดห้ามเธอจนสุดท้ายเธอก็หยุดพลังไว้ทันและก็เดินออกจากบ้านไปส่วนเด็กไร้บ้านก็ขอตัวกลับบ้านแต่ก่อนจะลาโคตะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรก่อนเด็กก็บอกแค่ชื่อมายุเท่านั้นและก็รีบออกไปทันทีทีนี้เหลือแค่ยูกะกับโคตะทั้งสองได้เกิดการทะเลาะกันที่โคตะแคร์นิวมากกว่าตัวเองและฝ่ายยูกะเองที่น้อยใจจนออกจากบ้านไปเธอได้เดินไปเจอมายุที่ถือเศษขนมปังด้วยความสงสัยเธอก็เข้าไปถามแม่ค้าเกี่ยวกับตัวมายุจนพบความจริงที่ว่าเธอเป็นเด็กเล่ร่อนไม่มีที่ไปตัดมาที่นานาในที่สุดเธอก็ได้เจอกับลูซี่แล้วทั้งสองได้เกิดการสู้กันที่สุสานในระหว่างที่สู้กันมายุได้เห็นเหตุการณ์พอดีทำให้นานาเสียท่าเป็นฝ่ายแพ้ไปทางศูนย์วิจัยได้เข้ามาช่วยนานาได้ทันพอดีลูซี่จึงถอยตัวไปก่อนส่วนมายุโดนลูซี่ผลักกระเด็นไป กลับมาที่ยูกะขณะที่เธอกังวลเรื่องมายุอยู่เธอได้พบกับนิวจึงพากลับบ้านส่วนที่บ้านโคตะถูกโทรเรียกให้ไปจ่ายค่ารักษามายุที่โรงพยาบาลเจ้าตัวบอกค่าใช้จ่ายจะคืนให้ ในขณะที่คุยกันอยู่อยู่ๆมายุท้องร้องขึ้นมาโคตะเลยเชิญไปกินข้าวที่บ้าน เมื่อไปถึงบ้านเธอได้เจอกับนิวทำให้นึกถึงการต่อสู้ในตอนกลางวันแต่เธอคิดว่าคงจะเข้าใจผิดไปเองนิวไม่มีทางทำร้ายใครหรอก หลังกินข้าวเสร็จยูกะเชิญให้มายุอาบน้ำที่บ้านได้ตามสบายนิวก็เข้าไปอาบด้วยเช่นกันแถมให้นอนที่นี่ได้ด้วยยูกะเลยปรึกษากับโคตะเรื่องมายุจะทำยังไงต่อดีผลสุดท้ายก็ให้เธอนอนที่นี่ไปก่อนส่วนโคตะก็สารภาพอธิบายว่าทำไมถึงแคร์นิวมากนักเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆรอบตัวเธอนั่นเองตัดมาที่ศูนย์วิจัยเบื้องบนได้สั่งให้คุรามะฆ่านานาซะเพราะเธอหมดประโยชน์แล้วคุรามะก็คงต้องทำตามคำสั่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถัดมาเช้าอีกวันมายุได้ไปจากบ้านซะแล้วพร้อมจดหมายลาพวกโคตะดูเป็นห่วงมากเลยออกตามหาไปที่ร้านขนมปังเจ้าของร้านเขาได้ฝากอะไรบางอย่างให้โคตะ และได้เข้าสู่ช่วงอดีตของมายุในช่วงนั้นเองแม่มายุได้แต่งงานใหม่และพ่อเลี้ยงวันๆก็เอาแต่สั่งให้มายุถอดเสื้อผ้าและให้หันก้นไปทางพ่ออย่างเดียวเมื่อเธอไปบอกแม่ตัวเองแม่กลับไม่สนใจลูกซะงั้นแม่กลับไม่สนใจใยดีลูกซะงั้นแถมตบลูกอีกต่างหากมายุทนไม่ไหวจึงออกจากบ้านนั้นซะเลยหลังจากหนีมาได้วันๆกลับไร้จุดมุ่งหมายจนตัดสินใจจะจมน้ำตายแต่ทว่าก็มีหมามาช่วยชีวิตเธอได้กลับมาในปัจจุบันในขณะที่มายุกำลังคุยกับหมาตัวเองก็ได้มีผู้หญิงมาขอหมาที่ตัวเองตามหาอยู่กลับไปแต่เมื่อมายุขอไปเยี่ยมหมาเป็นครั้งคราวได้ไหมคำตอบที่เธอได้มานั้นจะบ้าหรือเปล่าสกปรกอย่างนี้เนี่ยนะมายุก็คงได้แต่ทำใจและยินดีกับหมาตัวนั้นจะได้กินของดีๆทุกวันดีใจด้วยนะในตอนที่พูดก็ได้ร้องไห้ไปด้วยตกค่ำมาในขณะที่เธอนอนอยู่ตรงลังเก็บของได้มีตำรวจมาตรวจตามาเจอเธอเข้าจึงเกิดการวิ่งไล่จับกันจนไปพบพวกโคตะอีกแล้วที่กำลังตามหาอยู่พอดีเลยพากลับบ้านพร้อมบอกด้วยว่าให้อยู่ที่นี่ตามสบายเลยแล้วยูกะก็ให้เค้กที่คุณป้าร้านขนมปังออกมาเค้กก้อนนั้นคือของขวัญวันเกิดวันนี้นั่นเอง หลายวันถัดมาพวกโคตะได้ไปขออุปถัมภ์เลี้ยงดูและส่งเสียเรียนคุณแม่มายุก็ยกให้อย่างง่ายดายส่วนโคตะกับยูกะก็ไปเรียนบ้างโดยพานิวไปด้วยระหว่างที่เรียนอาจารย์ที่สอนดันเป็นลูกเบื้องบนศูนย์วิจัยซะได้อาจารย์คนนั้นยังโกหกทั้งสองอีกว่าลูซี่คือลูกของน้องชายจะรับดูแลให้เองและขู่ทั้งสองด้วยว่าทำแบบนี้มันเข้าข่ายลักพาตัวนะโคตะเลยต้องยอมจำนนไปการจากราครั้งนี้ทำให้นิวเรียกชื่อโคตะเป็นครั้งแรก เมื่อทั้งสองกลับมาถึงบ้านก็มานั่งคบคิดกันใหม่เรื่องอาจารย์ที่ไม่น่าไว้ใจคนนั้นแถมยูกะยังชวนทะเลาะอีกว่าถ้าตัวยูกะหายไปโคตะจะร้องไห้เพื่อเธอบ้างไหม กลับมาที่อาจารย์ต่อตอนนี้เขาได้ฉีดยาสลบใส่นิวไปแล้วเพราะเขาต้องการขยายพันธุ์นิโคดิอุสแต่ผลสุดท้ายก็ตายไปตามระเบียบ กลับมาที่บันโดอีกสักหน่อยตอนนี้การรักษาแขนดวงตาสำเร็จแล้วและเขากำลังฝืนคำสั่งไปล่าฆ่าลูซี่ต่อตัดไปที่โคตะต่อหลังจากทะเลาะกันเขาได้ไปหาอาจารย์ที่นั่นได้พบกับผู้ช่วยอาจารย์เธอได้พาไปที่ห้องแลบระหว่างทางพูดคุยเรื่องที่อาจารย์กำลังหาทางรักษาโรคที่มีเขาบนหัวไปด้วยเมื่อทั้งสองเข้ามาถึงแลบปรากฏว่าอาจารย์นั้นได้ถูกตัดศีรษะตายไปแล้วและผู้ช่วยยังบอกอีกว่าคนที่มีเขาจะต้องถูกกักบริเวณเพื่อรอการกำจัดหลังฟังเสร็จโคตะนึกถึงความทรงจำบางอย่างตอนเด็กได้ เมื่อเบื้องบนทราบว่าลูกตัวเองตายเขาก็ตำหนิคุรามะซะยกใหญ่และทำให้คนดูรู้ด้วยว่าคุรามะนั้นเคยมีลูกแต่เขาฆ่าลูกตัวเองไปพอเมียรู้เข้าก็ฆ่าตัวตายตามลูกด้วยถัดเช้ามาอีกวันโคตะกับยูกะออกตามหานิวด้วยกันโดยโคตะปิดเรื่องการตายของอาจารย์ไว้ด้วยส่วนมายุกำลังเดินไปเรียนนั้นเธอได้พบกับทหารบันโดริมชายหาดจึงเข้าไปพูดคุยเรื่องบาดแผลและทำให้บันโดรู้ว่าคนที่ช่วยเขาในคืนนั้นคือเธอเลยตอบแทนโดยจะฆ่าคนที่มายุเกลียดให้และเขาถามถึงคนที่มีเขาบนหัวด้วยมายุตอบกลับไปหมายถึงนิวเหรอเพียงเท่านั้นล่ะบันโดทำการเค้นคำตอบทันที มายุเลยทวงบุญคุณที่ช่วยจากเขาจึงทำให้บันโดหยุดทำร้ายเธอแล้วจากไปตัดมาที่โคตะกับยูกะระหว่างที่หาตัวนิวฝนดันตกซะได้ทั้งสองจึงหลบฝนที่ศาลเจ้าในตอนนี้เองยูกะดันรู้สึกหนาวจากฝนโคตะเลยดึงเธอเข้ามากอดซะเลยและนั่นทำให้ยูกะเหมือนจะสารภาพรักแต่ดันไปติดตรงคำว่าชอบโคตะก็ตอบกลับไปขอโทษนะที่จำเรื่องที่เราเล่นกันล่าสุดไม่ได้แต่ฉันยังคงชอบยูกะอยู่นะยูกะเลยกอดคอจูบซะเลยเมื่อฝนหยุดตกแล้วพวกเขาก็ลงเขาไปจนไปเจอนิวเข้าแต่ตอนนั้นเป็นบุคลิกลูซี่อยู่และยูกะดันไปสงสัยท่าทีนิวเข้าแถมดันไปจับมือโคตะอีกลูซี่เลยใช้พลังผลักเธอล่วงบันไดไปลูซี่บอกกับโคตะว่าเธอจะกลับบ้านตอนนี้ความทรงจำกลับมาแล้วโคตะตอบกลับไปเธอไม่มีที่ไปไม่ใช่หรือไงตอนนี้โรงแรมคือบ้านเธอนะลูซี่ร้องไห้ขึ้นมาทันทีเลยและตอบโคตะไปฉันน่ะไม่มีสิทธิ์อยู่กับเธอนะก็เพราะเมื่อแปดปีก่อนคำตอบนั้นทำให้โคตะได้ความทรงจำบางช่วงคืนมาแต่ก็ยังจำอะไรไม่ได้อยู่ดีลูซี่ยังตอบคำถามนั้นไม่หมดบุคลิกนิวก็กลับมาซะแล้วทั้งสองก็กอดกันระหว่างที่นิวกอดอยู่เธอก็นึกถึงความทรงจำตอนที่เล่นกับโคตะในวัยเด็ก ตัดมาที่ริมชายหาดได้มีแคปซูลมาทิ้งไว้ที่นั่นในนั้นมีนานาที่ฟื้นมาจากการรักษาพร้อมข้อความของพ่อว่าได้มีคำสั่งให้ฆ่าเธอแต่ฉันกลับช่วยเธอในกระเป๋ามีเงินให้ใช้สักระยะหนีไปแล้วซ่อนตัวซะสักวันฉันจะกลับไปรับเธอแน่นอน และไอ้พรหมลิขิตชอบมาเล่นที่ชายหาดอยู่เรื่อยนานาเธอดันไปเจอกับบันโดที่นั่นอีกแล้ว และนี่ก็เป็นเนื้อหาช่วงแรกของเรื่องเท่านั้น ช่วงท้ายเรื่องจะมาอีกทีภายหลังขอเวลาผมสักหน่อยละกันสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKOMIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมมาอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาอยู่ดาเสร็จลา